ไม่ใช่เหลือบแล้วมันสู้นะไปไเยอก็เดี๋ยวผมจับดึงให้ครับดึงแล้วมันสู้อ่ะอาผมล็อกคอแน่นแล้วนี่พี่สิบตัวเลยมันมันพันอยู่กับอะไรบ้างครเด่น